ต่อไปขอไปดูเรื่องคุณปู่คุณย่านะดูแบบอันนี้เรื่องแบบดูแบบชิลๆเลยนะ ดูแบบสบายเลย โอเคคุณปู่คุณย่าตอนที่2เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับ คุณปู่คุณย่าเขาย้อนกลับไปเป็นหน้าเด็กนะ ย้อนวัย ไม่รู้ว่ามันอายุเท่าเดิม น่าจะแข็งแรงกลับไปเป็นเด็กเลยเหมือนย้อนอายุจริงๆเลยประมาณนั้นมั้ง อายุไขน่าจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวนะมึงผู้ชายใช่ไหมนะเสียงทำไมเสียงมันโคตรเด็กเลยวะ มันดูเป็นเด็กมันเด็กม.ต้นอะไรขนาดนั้นกันแล้วนะมึงเสียงมึงแบบเด็กประถมมากเลย นั่นคุณย่าใช่ไหม ใครนะไม่คุ้นหน้าเลย ใช่แล้วคุณปู่คุณย่าและนี่คือคุณย่า คนนิจิวะ อ้าวไอ้หนูหนูไอ้เด็กพวกนี้แม่ง แต่คุณย่านี่สวยงามมากนะ ปู่จ๋า อันนี้คือปู่จ๋า เหี้ยแม่งมีตาด้วยมันคนเห็นไตเลย ถ้าอย่างนั้นก็กลับบ้านกันเลยดีละ What เห็นคุณเห็นคุณย่าแล้วแบบว่า เห็นคุณย่าแล้วไม่อยากไปโตเกียวอยากเป็นคนสวนอะไรเงี้ยเลย คุณปู่คุณย่าย้อนกลับวัยใส เพลงนี้ค่อนข้างน่ารักดีนะ เพลงนี้น่ารักชิวๆสบายนะผมฟังหน่อยกัน โอเพนนิ่งอะ เพลงแม่งโคตรน่ารักเลยอะ <laughs> คุณปู่คุณย่ากับลูกๆโอ้ยแมวแมว อันนี้ก่อนหน้านั้น ตอนกำลังเป็นตอนยังเป็นคุณปู่คุณย่าอยู่เป็นวัยแก่ชราอยู่ โอ้ยอยากใส่ชุดน่ารักน่ารักแบบสาวๆบ้างนะ โอ้ย โอ้ อุ้ยแมวมันเด้ากันแล้ว นี่ก็เป็นสาวเลย นี่ตอนอันนี้ตอนสาว หมายถึงตอนที่อยู่ดีก็เป็นสาว แต่สำเนียงเหมือนสำเนียงการพูดก็ยังดูเป็นแบบว่า คนวัยชราที่ญี่ปุ่นอยู่นะผมรู้สึกได้ ชุดน่ารักชุดน่ารัก โอ้ยมีโมเมนต์แบบน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ามองในมุมมองของคนวัยชรานี่ค่อนข้าง แปลกตาอยู่นะ โอ้โอ้มันปิ๊งเลยเหรอ มื้อเย็นแบบเงียบๆเลย ชิคคุบฉันเถอะ เสร็จไป เยดาโอเมสนาบากานา คาชิกะอ่ะ เดี๋ยวมึงเพื่อนพูดเพิ่งบอกชอบกันมึง <laughs> จูบกันเลย เอาคุณย่า เอาคุณย่าเขินจัด แม่อินละครจัดอ่ะคุณย่าเนี่ย พูดจ๋า จุบไหม อุ้ยขออะไรสักอย่างเลย อุ้ย ก็แบบโรแมนติกเหรอ ยังได้อย่างงี้เหรอคุณย่าจ๋า กูจัดให้เลยอ่ะ อืม หุ่นแม่งโคตรดีอะไอ้เหี้ยปู่เนี่ย ไม่สึกใจเต้นเลยอะ คงชินแหละมั้ง คิดนะ งั้นเหรอ โอ้ย แต่ใจจริงนี่คือเขินหนักมาก เอาหลานมา หลานมาใหญ่เลยทีนี้ ใครวะเนี่ย <laughs> ภาษาภาคไหนเนี่ย ผมไม่ใช่ ผมไม่ได้เป็นคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นหรือฟังภาษาญี่ปุ่นออกอะไรขนาดนั้น แต่แบบรู้ฟัง งแบบว่า ได้ยินแล้วแบบว่ารู้สึกเลยเป็นภาษาภาคอื่นของญี่ปุ่นอะ จริงๆครอบครัวญาติๆผมเขาก็คุยภาษาแบบ ภาษาภาค ไม่ใช่ภาษากลางกันอยู่กันส่วนใหญ่อยู่แล้วอะ ผมก็ไม่รู้หรอกเขาพูดอะไรเหมือนกันนะ แต่พอฟังเข้าใจอยู่ ฮะ ไปใหญ่ละ <laughs> จะแต่งงานกับย่าเฉยแล้วเอาไปใหญ่ละ โอ้ ฉันเมื่อกี้ใครอะเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อ้าวเมื่อกี้อยู่ดีก็มีอะไร service อะไรขึ้นมาเฉยเลยวะ <laughs> เดี๋ยว เอ๊ะ นานี่โคเร นานี่โคเร What the hell is this ลูกสาวคนรองของทาคาฮิโร่ ชิโอริ ชิโอริโนเวล่า อ่า นั่ง ท่านั่งนี่มุมแม่งแบบดีจ้าด <laughs> ชิโอริโนเวล่า โอ้ โอ้เรียนแพทย์ <laughs> คนเอเชียสจัดเลยอันนี้ อันนี้คนเอเชียโคตรๆแต่ญี่ปุ่นมันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นแล้วมั้ง ป่ะ มุมดีโคตรอะ อยู่ท่าอยู่นั่งท่านั้นนะ อืมคนเอเชียทุกคนเป็นอย่างนี้หมดอะ แม่บ้านผมจะไม่ได้เป็นขนาดนั้น บักกะมิไต อ้าว ตอนเด็กก็อยากจะเป็นหมออยู่แล้ว โอ้ย เหี่ยวใจ ทำไมมีเครื่องบินบินผ่านบ้านทุกวันเลย คุณย่านี่ค่อนข้างสุขภาพไม่ค่อยดีมาแต่ก่อนแล้วใช่ไหม เด็กวัยรุ่นสมัยนี้นี่ โชว์ขนาดนี้ทำไมมองพวกก็โดนด่าโอ้ ฮึ ฮึม น่าสวยจริงนะจริง นี่เกตา ปู่แม่งนอนหลับเฮียขนาดนั้น <laughs> ฝันว่าทำเฮียอะไรวะฝันว่ากำลัง <laughs> อะไรทำท่าเฮีย เอาแมวตกใจ แมวแม่งทำออกมาน่ารักมากเลยวะ ทำมาแบบว่าจริงจังเลยนะ อะไรคอเซนเตอร์อะไรนี่คือเนี่ย อันนี้คือคอเซนเตอร์เหรอ คอเซนเตอร์เหรอเนี่ย ญี่ปุ่นก็มีอะ โอ้โหเหมือน ไอ้เคียเลียวเลียวจัดเลยอะอันเนี้ย โอ้แต่คุณย่าเขารู้ใช่ไหม ตัดสายเลย ถึงย่าเขาจะมีสมองเป็นคนแก่อยู่แต่เขาก็ฉลาดนะ อ้าวโดนจับแม่งเลย ยังมีแบบว่าความใจดีนะ เหมือนลูกเหมือนหลาน แบบว่า ขัดสนก็ขอยืมได้จริงๆอะ สายตายาว นี่คือความสายตายาวใช่ไหม ปู่จ๋าคนนี้ดี ดีที่สุด เอาเขินเลย แต่คนสายตายาวนี่เขาจะมองไกลๆได้แต่ว่ามองสั้นมองใกล้ๆนี่แบบมองไม่เห็นใช่ไหม โดนแกล้งแล้ว ทำไมทำหน้าอย่างไง <laughs> ทำหน้า เออพวกคนเดินจับมือกันกลางห้างนี่ไปไกลซะ ก็ดูน่ารักดีนะ โอ้สายลมวันนี้ช่างหนาวเย็นซะจริง อยากจะจับมือให้ได้เลยใช่ไหม มาจับดีจะจับได้ไหม อืมจับแล้ว จับแล้วแต่แบบว่า ทำเป็นปกติเอ้ยจับแล้วก็ทำปกติพูดไป อันนี้คือลูกอีกคนใช่ไหม อืม เชี่ยแมวตัวนี้ไม่โคตรง่อยเลย ไอ้ตัวนี้แม่งก็ง่อยเหมือนกัน อืม อืม คือร่างกายเป็นวัยรุ่นเลยใช่ไหมเนี่ย แสดงว่าอายุไขก็โดนยืดไปอีกไกลเลย เอ้ย อ้าว อืม คงดีใจมากจริงๆอะ คุณแม่กลับมา หายป่วย สุขภาพดี ก็คงมีความสุข จริงๆโอ้ โอ้ภาพสวย โอ้ย โอ้ ซ่อมแซมบำรุงได้ โอ้ขัดอย่างดี แอปเปิลทอง สรุปคือไอ้แอปเปิลทองนี่ทำให้เป็นเด็กจริงๆใช่ไหม อืม ลิงโกลิงโกลิงโก แล้วก็ เป็นอย่างเป็นงั้นเลยใช่ไหม อะไรแอปเปิลต้นแอปเปิลพูดด้วย โอ้ต้นแอปเปิลแตกโอ้ตายห่าเลย เชี่ยโดนแดกแล้วตาย ฮะอะไรวะเนี่ยมันแฟนตาซีขนาดนั้นเลย มันก็แฟนตาซี นิดหน่อยแหละ โอ้ นั่นเหี้ยอะไรอะ โอ้ นาฬิกาทรายเวลาชีวิตอะไรกันอะ เออ <laughs> ตะลึงกับการที่ทะเลนาฬิกาทรายมันลอยอยู่ครับโอ้มันพลิกกลับเลยเหรอ อ้าว what the fuck ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย <laughs> ความฝันคุณย่านี่น่ากลัวจริง อืม น่าจะเป็นนาฬิกาทรายเวลาชีวิตแน่ๆเลย จากที่มันใกล้จะหมดกลับเป็นแบบว่าเต็ม กลายเป็นเยอะกว่าเดิม จะอธิบายไงดีวะ อ๋อเค้ก ตีสมะ อินซูลิน เอาจบแล้ว อุ้ยดูตอนนี้นี่โคตรแบบว่า feel good เออเออโอเค ประมาณนี้ สำหรับตอนที่สองเรื่องคุณปู่คุณย่าย้อนกลับวัยใสแต่หัวใจยังคงเดิม เรื่องนี้ก็ โอเคเลยมันโคตรจะแบบ สดชื่นอ่ะ ฮิวใจโคตรๆเลยดูเพลินมากเลยอ่ะ ไม่มีข้อมูลอะไรแบบ overload เกินไป ดูแบบนั่งดูแบบอ๋อชิลๆอ่ะผมให้10เลยแล้วกันนะ คือมันอาจจะแบบไม่ได้มีฉากหวือหวาแบบโอ้ยแบบ ต่อสู้แบบแอนิเมชันโคตรสวยภาพแม่งแบบ โคตรแบบอลังการเวอร์วังแต่มันแบบ มัน enjoy อ่ะ <laughs> มันแค่ enjoy ที่จะดูเรื่องนี้มันแบบมันโคตรแบบ มันดูแบบเบาสมองโคตรๆอ่ะ ผมให้10เลยแล้วกันนะตอนนี้ ดูไปชิวๆเหมือนเรื่องนิจิโจอ่ะนิจิโจผมก็ชอบ เรื่องมันเก่าแล้วเรื่องนั้นนะนิจิโจมัน ตอนนี้มันก็ไม่เรื่องนิจิโจไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์ในไทยนะ ต้องไปหาช่องทางธรรมชาติอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่เรื่องเนี้ยเรื่องนี้มันโคตรจะ สบายเลยอ่ะ ผมชอบมากเลยอ่ะ ข้อมูลก็ไม่เยอะมากดูแบบชิวๆ ทำความเข้าใจได้อย่างง่ายดายดีว่ะ ปู่คุณย่าก็หวานแหววมีตัวละครใหม่ใหม่มาเพิ่มเป็นหลานอีกคนนะ เป็นหลานอีกคนนึงชื่อชิโอริ <laughs> ชิโอรินึกถึงชิโอริโนเฟล่าเลย นะ แล้วก็มีลูกอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกชายที่เป็นหมอ เหมือนจะเป็นหมอที่แบบว่าพยายามเป็นหมอเพื่อรักษาแม่เพราะแม่เนี่ยเหมือนจะเป็นโรคมะเร็ง ใช่ไหมคุณย่าเนี่ยจะเป็นโรคมะเร็ง ก็เลยพยายามจะเป็นหมอพอพ่อแม่กลับมาอีกทีหนึ่งพ่อแม่เป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็ร่างกายแข็งแรงดีโอ้โหนี่คนเป็นลูกก็ มีความสุขเลยที่แบบว่าแม่แข็งแรงประมาณนี้ ฮิวใจมากเลยว่ะ ให้10เลยแล้วกันนะ enjoy อ่ะ